สวัสดีครับพี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอเค วันนี้บรรยากาศครึ้มๆเราก็เลยเราก็เลยเลือกที่จะมาพูดกันในสถานที่ใหม่
ฝนตก ก็ถือที่เดิมนั่นแหละ
ๆที่เดิมแต่มุม
สนามสามสามสามรังสิต
เออสามสามสามรังสิตคลองเจ็ดนะครับ
ครับแต่ว่าเปลี่ยนมุมบ้างเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราไปถ่ายในสนามแล้วมันมีเสียงปืนรบกวนตลอดนะพี่เนาะ
อืมอืมอืม
อันนี้เราก็เลยมาถ่ายรีวิวตรงด้านหน้าเป็นคาเฟ่เป็นร้านกาแฟนะครับก็เสียงก็เงียบๆหน่อยได้ยินเสียงเราชัดดีเนาะ
ด้านหน้า ครับ
ครับ
วันนี้มีปืนหนึ่งกระบอก สวยมากๆ
จากเพื่อนสมาชิกนะ
ครับ จาก เอฟ ซี เรา
ครับ
นะครับ ส่งปืนมาให้เราพูดคุยรีวิวทดสอบนะครับ ปืนกระบอกนี้นะครับ อ่า สเปครายละเอียดเดี๋ยวให้นิวพูดดีกว่า
ผมพูดดีกว่า
อ่า คุณพูดดีกว่าเพราะ
ถ้าผมเพราะผมพูดได้เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยในช่องไม่จำเป็นต้องมีพี่แล้วนะ
ก็ไม่เป็นไร
เรื่องสเปคปืนเนี่ยผมไม่ค่อยรู้
<laughs> ก็ไม่เป็นไร
สเปคปืนต้องเป็นพี่พูดถูกแล้ว
ก็คุณไม่คิดจะเรียนรู้อะไรบ้างเหรอ
อันนี้อันนี้ด่าอันนี้ด่าหรือสอน
<laughs> สอน
ขอบคุณครับ
สอนอ่าพูด
อันนี้มันเป็นเอ่อ CK Arm
ครับ
นะครับผมเป็นขนาดจุดสี่ศูนย์
อ่า สี่สิบ เอส ดับเบิลยู
เอส ดับเบิลยู คือ Smith and Wesson
อ่า
นะครับจุดสี่ศูนย์ เอส ดับเบิลยู ก็คือจุดสี่ศูนย์ก็คือถ้าแปลเป็นหน่วยมิลลิเมตรก็คือสิบมม
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แต่ แต่เขาทำกระสุนขนาดนี้ขึ้นมาก็ ก็เพื่อที่จะเขาเรียกอะไร ลดปริมาณความแรงของขนาด สิบ มม
อืม
อืม ก็เคยเกิดเป็นขนาดจุดสี่ศูนย์ขึ้นมา
จุดสี่ศูนย์แต่ก็คือหน้าตัดเท่ากับสิบมมนั่นแหละ
เท่ากันเท่ากันใช่
นะครับปืนกระบอกนี้นะครับเป็นปืน ไอ พี เอส ซี นะครับเป็นปืนกีฬานะครับเป็นแบบเฟรมเหล็กล้วนนะครับเป็นอันนี้
ครับ ครับ อ่า Division Standard
อันนี้เป็นแบบเคลียร์แล้วนะครับมี safety flag นะครับผมก็เป็นด้ามเป็นเหล็กนะครับ
ครับ อือฮึ
สไลด์กับเฟรมปืนเนี่ยเป็นผิว พี วี ดี แบบด้าน
ครับ
ครับพี่แล้วก็ตัวด้ามปืนเนี่ยตอนหลังอ่อนไปแล้วนะครับเพราะว่าเป็นปืนกีฬา
อ่าก็คือก็คือหลังอ่อนหลังอ่อนที่เห็นอยู่เนี่ย อ่า เขาไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ มันเป็นปืนกีฬาเต็มระบบ
ไม่มีเลยเป็นแบบเรียบไปเลย
อ่านะครับ
นะครับผมแล้วก็ที่ที่เด่นที่สุดของกระบอกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นที่ด้ามของมัน
อ่าดาม
คือด้ามมันเป็นปืนที่ด้ามคมที่สุดเท่าที่ผมเคยจับมาผมยิงปืนมาจะน่าจะสิบกว่าปีได้แล้วมั้งพี่
ใช่ ครับ สิบกว่าปีแล้ว
เรารู้จักกันเกินสิบแล้วมั้ง
อืม เกินสิบครับ
ด้ามไม่เคยจับด้ามปืนกระบอกไหนที่มันคมขนาดนี้
อืม
นะครับแล้วก็ลองจับเล่นดูแล้วเนี่ยก็ถ้าใช้งานจริงก็คงมีแบบได้กินเลือดแน่ๆนะสไลด์ก็คมมากนะครับบริเวณเอ่อ
<laughs> ครับ
serration ด้านหน้าเนี่ยเจาะโป่งมาเนี่ยที่สำหรับให้นักกีฬาใช้คีบขึ้นลำแบบคีบสไลด์เนี่ย
อ่า ครับ อ่า อ่า front serration
ผมว่าก็ต้องมียังมีคราบเลือดติดอยู่เลยนะฮะ
<laughs>
ต้องต้องมีคนเสียเลือดกับมัน นะครับลำกล้องเป็น blue barrel ครับ
ครับ
magazine ให้มาสองตัวนะครับเป็น
อันนี้บรรจุกี่นัดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่
ถ้าร้อยอ่าอันนี้ magazine
ไม่รู้อ่ะ เป็นไซส์สั้นอ่ะเป็นแบบสั้นนะครับลองใส่ดู
สี่จุด สี่ศูนย์ก็ร้อย
เป็นแบบสั้น
ร้อยยี่สิบหกมิลไหมอ่ะตัวนี้
ไม่รู้อ่ะ
ครับ
มันจะมีมันจะมีพอดียาวมาหน่อยนึงแล้วแบบยาวมาก
อ่าอ่าใช่ครับแต่ถ้าเป็น
อันนี้เป็นแบบพอดี
อ่ายิง ไอ พี เอส ซี นะครับก็จะนิยมใช้กันร้อยสี่สิบมิลเต็มที่นะครับ
ครับแล้วก็มีให้อันนี้มาอันนี้เขาเรียกอะไรพี่
อ่าเป็นเส้น fiber optic นะครับไว้สำหรับในกรณีที่เส้นเส้นเดิม
ให้มาสองเส้น ครับ
พังชำรุดเสียหายเราก็สามารถเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเส้นสีแดงสีเขียว
เราสามารถทำเองได้เหรอพี่
ทำเองได้ครับก็แค่ง่ายๆแค่ตัดให้ยาวกว่านิดเดียวนะแล้วก็เสียบเข้าไปแล้วก็ลนหัวลนท้ายใช้ไฟแช็กลนแค่นั้นเอง
เหรอ เอาเหรอ เอาเหรอผมไม่รู้นะเนี่ย
เนี่ยนี่เขาใช้ไฟแช็กลนให้มันบานนะ
อ๋อไม่รู้ไม่รู้ผมไม่รู้เลย
อ่าครับส่วนรายละเอียดปลีกย่อย กระสุนขนาดจุดสี่ศูนย์เนี่ยครับใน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 ทางกีฬา ไอ พี เอส ซีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระสุน
ครับ
major
Major
อ่าถ้าเป็นเก้า มม ธรรมดาเขาเรียกว่าลูก minor
Minor
อ่าลูก major จะเขาจะคิดคะแนนให้มากกว่าลูก minor
ก็คือมีความแรง
อ่า
มากกว่า
ก็ถือว่าถือว่าผู้ยิงต้อง ควบคุม control
อ่าก็คือมีแต้มต่อแหละ
อ่า อ่ามีแต้มต่อครับซึ่งซึ่งจะมีผลนะนะโซนเขาเรียกอะไรล่ะโซนชาลีโซนเดลต้า
ครับผม อืม
ห่างกันหนึ่งแต้มเลยนะแต่ถ้าสมมุติว่าเก้ามมลูก minor ยิง เอ เอ ก็ก็ได้สิบแต้ม
อ่า
แต่ถ้ายิง เอ ซี อาจจะเหลือแปดแต้มในขณะที่ถ้าเป็น major
อ่า
เอ ซี คือเก้าแต้มนะครับห่างกันหนึ่งแต้ม
อ๋อห่างกันหนึ่งแต้ม
ก็คือสี่แต้ม
ครับ
ที่ชาลี
ครับ
อ่าประมาณนั้นนะครับ
ก็มีผลกับความได้เปรียบเสียเปรียบนะครับแต่ก็ต้องแลกมาด้วยความแรงที่
อ่าอ่า อ่าใช่
เราอาจจะแบบ control grip ยากขึ้นนะครับพี่แมกกา magazine สองตัวเป็นของ
อ่าใช่ครับ ลักษณะ
เอ็ม บี เอ็กซ์ นะ
อ่าเป็นของ เอ็มบีเอ็กซ์
เอ็ม บีเอ็กซ์
ซึ่งซึ่งอ่า เอ็ม บี เอ็กซ์ เนี่ยเขาก็จะเก่งในเรื่องทำ magazine แถวคู่
ครับ
ในเชิงกีฬานะครับ นะครับ
เดี๋ยวคุณสมบัติพิเศษของ magazine ตรงนี้เราจะมาพูดให้ฟังท้ายคลิป
อ่า อ่าท้ายคลิปท้ายคลิปตอนนี้เราจะพูดกันถึงปืนคร่าวๆก่อนนะครับ
ครับผม อ่าครับ
อ่าศูนย์หลังเป็นของยี่ห้อเคนไซเห็นไหม
เป็น ผมไม่รู้จักเลย
เคนไซเห็นไหมเคนไซก็ก็ก็ทำเป็น
เออ
sight set นั่นแหละครับมีศูนย์หน้าศูนย์หลัง
ครับ
อ่า นิยมทำเป็นศูนย์แข่งที่เป็นศูนย์โบมา
ครับ อืม
ก็คือปรับได้สี่ทิศทางนะบนล่างซ้ายขวา
เหมือนเหมือนศูนย์ยิงเป้าแต่ว่าข้างหลังปาดดูให้เป็นปืน
อ่า อ่าปัด
tactical มากขึ้นเป็นแบบเขาเรียกอะไรต่อสู้เหรอ
รู้ไหมเขาปัด ปาดจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ส่วนที่ปาดเนี่ย ถ้าไปมองในเป้า ไอ พี เอส ซี เนี่ยมันก็จะมี
อ๋อเป็นตรงเป็นตรงนี้
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เพื่ออะไรพี่เพื่อ
ก็ เล็งหยาบๆเนี่ยเขาจะเอาตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
คาบเข้าไปตรงบ่าตรงนั้นเลย
อ๋อคือไม่ต้องจัดสู่หน้าหลังแล้วเอาขอบมันเลย
อ่า อ่าอ่าอ่าใช่ใช่อันนี้เป็นอีกแท็กติกเป็นอีกแท็กติกนะครับ
อ๋อผมเพิ่งรู้เนี่ยผมเพิ่งรู้เลยผมเพิ่งรู้เลย
ปุ่มปลดแม็กนะครับปุ่มปลดแม็กตัวนี้ยังไม่ได้เสริมเขาเรียกอะไรแป้น
ครับ อ่าไม่ได้ไม่ได้ใส่
แป้นแป้นสำหรับปลดให้เร็วนะ ผมหยิบให้ดูเลยก็ได้
แต่มันก็ยกนูนออกมาเยอะเหมือนกันนะพี่นะยกยกนูน
อ่ามันยกนูนนะครับแต่ถ้าเป็นปืนแข่งเต็มระบบจริงๆเขาก็จะใส่แป้น เพราะว่ามันก็แค่เขาเรียกอะไรสัมผัสแป้นนิดเดียวไม่ต้องบิดมือเยอะ
อืมกระบอกนี้เจ้าของยังไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยครับ
อ่าครับ แล้วก็ตัวปีก
มาเดิมๆ
safe ซ้ายขวาก็ ก็เป็นปีก safe ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ
ซี เค Arm นี่มันเป็นของ สำนักแต่งของประเทศอะไรพี่
ของอเมริกาครับ
อเมริกาครับ
ซี เค Arms ของอเมริกา นะครับ ตัวเลขปืนก็ก็ก็มีคำว่า ซี เค
เอ่อ
แต่ บอกนิดนึงแล้วกัน ไม่รู้เจ้าของรู้หรือเปล่า
อะไรฮะ
ซี เค ที เอส
ซี เค ที เอส ก็คือน่าจะ ที เอสน่าจะ
C C
Thailand ป่ะ
Thailand ถูกต้อง
เป็น custom เหรอ
เท่ากับว่า อ่าเป็น custom เป็น custom ให้กับประเทศไทย อ่าเพราะว่า
หมายความว่าหน้าตาแบบนี้ประเทศอื่นก็ยังอาจจะยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเหรอพี่
ไม่ไม่ไม่เป็นมันเป็นเรื่องเรื่องของ serial
อ่า
serial number
ซีเรียลที่เราใส่นมกินตอนเช้า
ว่าแล้วว่าคุณจะต้องพูดอย่างเงี้ย
<laughs> ตรงนี้ก็มีโลโก้นะตรงนี้ก็มีโลโก้
อ่า อ่า
ซีเค
มี ซีเค
ผมว่าด้ามมันสวยนะถ้าเราไม่ไปจับมันอะ
Arm แต่สำหรับคนที่ยิงปืนเยอะๆ อาจจะรู้สึกว่ามันไม่เจ็บ
อืม
เกาะมือดีแต่ถ้าคนที่ไม่กล้ายิงจะรู้สึกว่า
มันคม
มันคมมากนะครับ
มันคม
เพราะมันเป็นด้ามเหล็กนะ ด้ามเหล็กแล้วเขาก็ยิงเขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนใช้เครื่องมือ ซี เอ็น ซี กัดเข้าไปไอ้ส่วนที่โผล่มามันก็จะ
อย่างคมเลยเหมือนเหมือนหนามถ้าใครนึกไม่ออกเหมือนหนามต้นตะบองเพชรอะนะ
แหลมแหลม เหมือนหนาม อ่าใช่เหมือนหนามตะบองเพชรนะครับเนี่ยดูให้
อย่างนั้นเลยแหลมเปียบเลย
ให้ดูนะครับ ให้ดูเลยเนี่ย
เหมือนจับเหมือนจับลูกทุเรียนนะพี่นะ
อ่าใช่ใช่เหมือนจับลูกลูกทุเรียนจริงๆนะเนี่ยให้ดูชัดๆนะครับ
คมมากนะครับด้ามคมมากจริงๆ
นะ ให้ดูชัดๆอ่าโอเค พร้อม
เราไปทดลองยิงกันไหมพี่
ใช่
เซฟ ยิงหัวแบบปราณีตนะครับ
ยิงระยะสิบเมตรนะ
ครับ
สิบเมตรด้วยด้วยกระสุนขนาดจุดสี่ศูนย์
ยิงหัวแบบปราณีต
อ่าหัวแบบปานี่
เริ่ม
เริ่มยิง
ต่อไปเป็น
ยิงตัว
ตัวแบบเร็วๆ
ยิงตัวนี่เพิ่ม speed หน่อย เพิ่ม speed เพื่อดูว่าว่าปืนที่ ใช้ยิงกีฬาเนี่ย เพิ่ม speed แล้วยิงให้อยู่ในโซน
โอเค
A เราใช้เวลากันเท่าไหร่ ปืนอาจจะดูกลุ่มต่ำๆนิดนึง
กลุ่มห้อยต่ำทุกอันเลย
อ่า อันนี้เรายังไม่ยังไม่โทษอะไรทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าเราเราเปิดซิงยิงกัน อ่า เดี๋ยวผมยิงบ้าง
ยิงเมื่อพร้อมครับ
กด safe แล้วครับ ขออนุญาตเปลี่ยนแม็กยิงตัว
ตัวเดี๋ยว
เร่งๆหน่อย
ยิงตัวเดี๋ยวปล่อยโปรนะครับ
ครับ เมื่อกี้ยิงเท่าไหร่ นิวยิงเท่าไหร่
เอ่อเมื่อกี้ยิง สองจุดหกสี่
ครับ
สองจุดหกสี่ บวกสี่ point
โอเคครับ
ของพี่ตั้มครับ Shooter ready stand by ห้าจุดศูนย์หนึ่ง ห้าจุดศูนย์หนึ่งบวกสาม point
นัดแรกดึงเข้ากลางเลย
เออห้าจุดศูนย์หนึ่งบวกสาม point
อืม
อันไหนคุ้มกว่า
อืม สามพอยต์ก็เป็นแปด ของคุณสี่ก็เป็น เป็นเท่าไหร่หก
สี่ห้า หกใช่
ใช่ หกก็คุ้มกว่าอยู่แล้ว
หก หกจุดหกสี่
อืม
ของพี่ตั้มก็จะเป็น แปดจุดศูนย์หนึ่งครับ
ก็ ยิงกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาจจะเห็นว่าเราสองคนยิงกันไม่เยอะ
เออ
ด้วย กระสุนจุดสี่ศูนย์ <laughs> ค่อนค่อนข้างมีจำนวนจำกัดนะครับ
ครับ
ดังนั้นเราก็ยิงให้เห็นถึงสมรรถนะของปืนแล้วกัน
ครับ
แล้วก็กลุ่มกระสุนของแต่ละคนนะครับ อย่างที่บอกนะ ปืนทั้งปืนกระบอกนี้เป็นของ เอฟ ซี เราเนาะ เราก็จะไม่ไปยุ่งกับศูนย์เขา
ครับ
อ่า
ปืนไม่ได้ตั้งศูนย์
มายังไงยิงอย่างนั้น ใช่ เราไม่ตั้งศูนย์
ปืนใหม่เจ้าของเขาก็ไม่เคยยิงเหมือนกัน
อ่าเราเปิดซิงอีกแล้วนะครับ
ครับ
เนี่ย เปิดซิงกับปืน CK Arms นะครับ ขนาดจุดสี่ศูนย์ เป็นปืนกีฬา อ่า ทีนี้มันมีอยู่เรื่องหนึ่ง
ดูกลุ่มก่อนดูกลุ่มก่อน
ที่ อ่า โอเค มาดูกลุ่มกระสุน อ่า ดูนิวก่อน
ผมก็ยิงเร็วก็เอ้ยยิงปานี่ที่หัวนะครับก็กลุ่มก็ค่อยต่ำลงมานะครับมีหลุดไปสาม
นะครับ ครับ
point นะครับส่วนยิงเร็วเนี่ย
อ่า
สองจุด สอง วิกว่าๆนะครับ
สองจุดสองจุดแปด
หลุดไป
สี่
สี่ point
ครับ
ของพี่ตั้ม
นะครับ ของผมนี่ก็
ของพี่ตั้มนี่ร้อยรูเลยนะยิงปานี่เนี่ยร้อยรูแต่ว่าก็สังเกตดูก็กินต่ำเหมือนกัน
นะครับอันนี้ กินต่ำ
นะครับ
นะครับ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อ่า อันนี้กลุ่มก็
อันนี้ก็กินต่ำ
กินต่ำก็หลุดไปสาม
กินต่ำ ก็น่าจะเป็นที่ศูนย์ของปืนนะครับอาจจะต้อง
ศูนย์นะครับเรายังไม่ตั้งศูนย์จริงๆตั้งศูนย์น่าจะน่าจะดีขึ้นเลย
อืม
นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ที่วันนี้เราอยากจะพูดครับ จริงๆแล้ว สองเรื่องที่เราพูดมา ตลอดนะครับ คือมีสมาชิก
มามาพูดใกล้ๆมาพูดใกล้ๆพี่
สมาชิกจะถามถามพวกเราว่า
<laughs> ครับ
ทำไมผมยิงแล้วสไลด์ไม่ค้าง
ครับ
นะครับ นิวยิงแล้วค้างบ้างไม่ค้างบ้างนะครับ
เอ่อส่วนมากจะค้างของผมส่วนมากจะค้าง
อ่าของของนิวส่วนมากจะค้างนะครับ อันดับแรกเลยเป็นที่การ grip ปืนนะครับ ผมจะ grip ปืนโดยใช้อุ้งมือเนี่ยไปกดคันค้างสไลด์ไว้อย่างนี้
ครับ ครับ
นะครับ นี่ก็เป็นผลให้ปืนไม่ค้างสไลด์ แต่ในทางกีฬามีผลไหม
มีผลกับกลุ่ม
อืมนะครับ
ครับ
มีผลกับกลุ่ม
กับแรง recoil และกับการยิงซ้ำนัดต่อไป
ใช่ อ่า การยิงต่อเนื่องนะครับเพื่อเพื่อให้ได้กลุ่มกระสุนที่ดีขึ้นนะครับ
ครับ แต่ว่าก็มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิด malfunction
อ่า มีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิด
ครับ
malfunction นะครับ ข้อสองปืนกระบอกนี้นะครับนี่ อันนี้ยกตัวอย่างปืนกระบอกนี้เลยนี่ปืนเคลียร์นะครับ แล้วเราก็มี magazine magazine เปล่า
magazine
magazine เปล่านะครับ
พอพอเรื่องพอพูดเรื่องดราม่าปุ๊บลิ้นพันกันว่ะ
เดี๋ยวผมจะ ผมจะลองให้ดูว่าปืนกระบอกนี้มันแตกต่างจากปืนทั่วไปยังไงนะครับ
เออ ครับ
อ่าลั่นไกทิ้งนะ ปืนปลอดภัยนะ เสียบ magazine เปล่าเข้าไป เวลาเราเสียบ magazine เปล่าเข้าไปเนี่ย ปืนปกติที่ไม่ได้มีการ grip อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับตบแรงๆตบแรงๆ
ดึงสไลด์
ตบเข้าไปแรงๆก่อนพี่
อ่าตบแล้วนะ นี่ตบนะ
อ่า ครับ
ดึงแล้วมันต้องค้าง เห็นไหมครับ ดึงแล้วมันต้องค้าง กระบอกนี้ทำไมไม่ค้างนิว
เพราะว่าเป็นปืนกีฬาครับเป็นปืนที่เขาตัด
ครับ
เอ่อกลไกส่วนที่ทำให้ปืนค้างสไลด์ทิ้งไป
อ่า นะครับ อันเนี้ยเขาแต่งเขาแต่งบริเวณนี้มาเพื่อให้ยิงแล้วสไลด์ไม่ค้าง
ครับ
เพราะอะไร เพราะ IPSC จะไม่ยิงจนกระสุนหมดแมกกาซีน
ครับ แล้วแล้วก็ผมผมว่าอีกอีกประโยชน์หนึ่งคือป้องกันไม่ให้เกิด
นะครับ
human error
อ่า ใช่
มือไปบังเอิญโดนแล้วสไลด์ค้างแล้วเกิดเอ่อปืน
ใช่
malfunction ระหว่างแข่งขัน
อ่า ถูกต้อง
ครับ
นะครับ อันนี้คือคือเป็นเรื่องเรื่องที่ปืนกีฬานิยมทำกัน ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นว่าพวกเรายิงปืนแล้วสไลด์ไม่ค้าง ปืนปกตินะครับ พวกเราเนี่ยไม่ปกติ
เราเราไม่ได้แบบเล่นกลหรือว่า
อ่า ปืนนะปกติ
ไม่ได้แบบอะไรนะ เออครับผม
คือจริงๆแล้วปืนปืนสไลด์ไม่ค้างไม่ได้มีผลกับการทำงานของปืนอย่างเดียว บางทีเป็นผลของผู้ยิงด้วย
ครับ
นะครับ แล้วก็อย่างอย่างกระบอกเนี้ย สไลด์ไม่ค้างเพราะเขาแต่งให้มันไม่ค้าง แล้วก็หลังอ่อนไม่ได้ใช้งานนั่นหมายถึงว่า ต่อให้อ่ะฝากถือแป๊บหนึ่งนะครับ ปกติแล้วเนี่ย อันนี้ปืนเคลียร์แล้วนะ
ครับ
เคลียร์ให้ดูอีกรอบนะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเราไม่กดหลังอ่อนปืนจะเหนี่ยวไกไม่ได้เห็นไหมฮะแต่อันนี้เหนี่ยวได้
ไม่ได้
เห็นไหมครับ
ครับ
นั่นก็เหมือนที่นิวพูดเมื่อกี้เลย เพื่อกันข้อผิดพลาดที่จะเกิดขึ้น ในการรีบ
ใช่
grip รีบคลายมืออะไรก็แล้วแต่เขาก็เลยทำให้ตรงนี้ไม่จำเป็นเพราะนักกีฬาเขาเขาไม่ได้ห่วงเรื่องตรงนี้
ครับ
ไม่ใช่ว่าเขาไม่ safety ครับพวกนักกีฬายิงปืน safety เยอะครับ เพราะว่า
ครับ safety ก็คือกฎความปลอดภัยนั่นแหละ
กฎ กฎความปลอดภัยของเขาของเขาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร ฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงถึงเรื่องนี้ด้วยอ่ะแล้วมาสรุปกันในเรื่องตัวปืนดีกว่า
อืม
เมื่อกี้ตอนตอนเปิดคลิปเราพูดกันถึงเรื่องด้ามที่เจ็บ
เออ
อ่านะ ผมบอกเลย ผมไม่รู้สึกอะไร
เพราะคุณมันหนังมันหนา คุณมันหนังหนา
ผมรู้สึกรู้สึกว่ามันเกาะมือดี
เออ
มันเกาะมือดี
ผมผมก็ไม่เจ็บไม่เจ็บมือขวา
อ่า ครับ
แต่มือซ้ายเจ็บเวลาบริหารปืนเจ็บมือซ้าย
อ่า อย่างอันเนี้ยที่นิวบอกว่ามันคมจริง
มือขวาไม่เจ็บ
ๆแล้วผมจับแล้วมันไม่คม
อืม อืม
อาจจะเป็นที่มือผมนะครับมือที่ที่ที่ค่อนข้างด้านนิดนึงนะครับ
ครับ
นะ ส่วนเรื่องระบบกลไกปืน perfect แบบไม่มีข้อสงสัย
ไกลหวานเจี๊ยบ
ไกหวานเจี๊ยบนะครับแล้วกระสุนขนาดจุดสี่ศูนย์เนี่ย
อืม
จริง ๆ แล้วแอบรู้สึกถึง recoil
อืม แต่ผมรู้สึกว่ามันนุ่มนะ
อ่ามันนุ่ม
มันนุ่มสไลด์มันก็วิ่งกลับเร็วด้วย
ใช่ คือจริง ๆ จริง ๆ บางคนอาจจะกลัวว่า สี่สิบ เนี่ย มันแรงกว่า สี่สิบห้า หรือเปล่า เออคำถามเนี้ย
ผมว่าความเร็วเยอะกว่า แต่แรงปะทะอาจจะสู้ไม่ได้
อ่า ใช่แต่ความเร็วเยอะกว่านั่นก็หมายถึงว่าเอ่อโอเค
ครับ
ในเรื่องของอำนาจทะลุทะลวงที่อาจจะมากกว่าจุดสี่ห้า
ครับ
แต่แรงปะทะอาจจะดูน้อยกว่า ถ้า สี่ห้า เป็นรถสิบล้อ อันนี้ก็รถหกล้อ เออ ให้เห็นภาพอย่างนี้แล้วกัน
ครับ
นะครับ โอเค อ่า มาสรุปนะครับว่าต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี เรา
ครับ
นะที่เอื้อเฟื้อปืน CK Arms สวยๆกระบอกนี้นะครับ นะครับ ขอบคุณสนามยิงปืน สามสามสามรังสิตนะครับ
ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณกระสุน
อ่า ครับ
ไทยอาร์มด้วยถึงแม้ว่าคลิปนี้เขาจะยังไม่ให้กระสุนจุดสี่ศูนย์ของเรานะครับ
ครับขอบคุณกระสุนไทยอาร์ม อ่า <laughs>
แต่ไทยอาร์มก็มีจุดสี่ศูนย์นะครับเป็นกระสุนที่ดีมีคุณภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
หวังว่าวันหนึ่งคงจะมีโอกาส
ครับ
ได้ทดลองใช้กระสุนไทยอาร์มบ้างนะครับผม
โอเค นะครับ
โอเค วันนี้เราไปก่อนนะพี่ตั้มนะ
ไปก่อนนะครับ
ครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรออ่านคอมเมนต์นะครับ เพื่อนๆแสดงความคิดเห็นก็ได้เกี่ยวกับการค้างสไลด์ของพี่ตั้มนะครับผมเดี๋ยวรออ่านครับ
<laughs> โอเค
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ชอบอ่านคอมเมนต์จริงๆเลยช่วงนี้
จริงชอบ สนุก
โอเคครับ ต่อไปจะยิงเอ่อเพจสวิงนะครับ มีอยู่ประมาณ ห้า เพจนะครับ ด้วย CK Arm นะครับ ขนาดจุดสี่ศูนย์ เอส ดับเบิลยู นะครับ เป็นลูก แอล อาร์ เอ็น เนาะ อย่างนี้นะครับผม พร้อม เริ่มยิงลูกหมดสไลด์ไม่ค้างนะครับ เพราะว่าเอ่อเป็นปืนกีฬาที่เขาตกแต่งมานะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะดราม่ากันนะครับผมไม่ค้างเห็นไหมฮะ ลูกหมด สไลด์ไม่มีกระสุนในรังเพลิงนะครับ
ปืนไม่ได้พังใช่ไหมครับ
สไลด์ไม่ค้างไม่ได้พังครับเขาตกแต่งมาแบบนี้จากโรงงานเลยครับ
โอเค ครับ